น้องนุ่นแพรวาจ๋าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่สายฮาคู่หนึ่ง
<laughs> ไม่จริงค่ะไม่จริงเลยสายสวยสุด
ไม่จริงเออ เออ
พวกเราเป็นสาย support นี่จริงๆแล้วอะใช่ไหม
ๆสายตลอด
เป็นไงให้กับการเติบโตกับ
อืม
อีกใน EP พิเศษ
อืมเป็นไงคะ
ก็ในการเติบโตครั้งนี้ก็รู้สึกว่าเติบโตทั้งตัวนุ่นกับแพรวาด้วยแล้วก็ในวรางปางด้วยนะคะก็ทั้งเรื่องแบบว่าการทำงานหรือว่าเรื่องความคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุก
อืม อืม
อืม
คนแบบรอชมในการเติบโตของตัวละครด้วยว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ความสัมพันธ์หรือว่าความซับซ้อนเนี่ยมันจะยุ่งเหยิงขนาดไหน
อืมอย่างบทของเรายากมันยากเพิ่มมากขึ้นไหม
โอ้สำหรับหนู
มันต้องโตเป็นผู้ใหญ่
โตขึ้นเลยใช่ไหม
บอกเลยว่าของหนูอะตอนภาคหนึ่งคือได้รับบทที่ค่อนข้างจะ
เจียมเจียมน่ารัก
ใช่มีแค่นั้นเลยมีแค่นั้นเลยค่ะแต่ว่าพอโตขึ้นเราก็มีอารมณ์ของความเป็นผู้ใหญ่มีอารมณ์ของ
อืม
คนปกติเยอะขึ้นมีความรักโลภโกรธหลงใดๆ
เออ
มันก็เลยเหมือนกับหนูรับบทหนักในการที่ต้องแบบว่า เติบโตขึ้นมาเยอะเลยค่ะแบบก้าวกระโดดเลยแล้วก็จริงๆก็
อ่า
มีความเครียดกดดันบ้างแต่ว่า พอหนูก็ได้ไปเวิร์กช็อปกับครูต้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างตามที่บอกก็ รู้สึกว่าดีขึ้นเราผ่อนคลายในการแบบได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างค่ะ
อืม
อืม
ว่าแบบว่าบางอย่างเราปล่อยวางไปเลยค่ะ
อืม
อืม
ประมาณนั้นค่ะก็ทำให้ทำได้ดีขึ้นแล้วก็
อืม
ประมาณนั้นค่ะ
ประสบการณ์ที่ได้จากการทำงานหลังจากจบ
ภาคแรกมา
ภาคแรกไปแล้วมันทำให้เรา ง่ายขึ้นงานในการทำงานภาคนี้
ในการทำงาน
จริงๆถ้าสำหรับหนูเลยนะคะภาคแรกรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเท่านี้เลยค่ะหนูมาเจอเหมือนแบบว่าแบบพลิกไปเลยเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ
อืม อืม
รู้สึกเรียนรู้ใหม่หมดเลยค่ะก็ รู้สึกโตขึ้นเลยค่ะ
อืม
แล้วหลังจากที่หนูไปเรียนรู้ที่จะปลดล็อกและปล่อยวางอ่ะ
อืม
อืม
มันก็ทำให้เราจะเป็นนักแสดงที่ดีขึ้นได้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มัน
ค่ะสำหรับนุ่นก็รู้สึกว่าเติบโตขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะจากซีรีส์ ซีซั่นหนึ่งเสร็จจริงๆชีวิตเปลี่ยนไปหลายๆอย่างเลยเช่นแบบงานเข้ามาเยอะขึ้นแล้วก็ได้ความรักจากทุกคนเยอะขึ้นแน่นอนแล้วก็ได้รับความคาดหวังแล้วก็ความกดดันมากขึ้นหนูเลยรู้สึกว่าหนูสำหรับซีซั่นสองที่มันยากขึ้นก็คือหนูอยากให้ตัวหนูเนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นอยากให้ทุกคนเห็นว่าหนูเก่งขึ้นอะไรค่ะหนูก็เลยแบบค่อนข้างจะทำการบ้านอย่างหนัก ซึ่งตอนที่ถ่ายซีซั่นสองอะค่ะเราก็มีทั้ง ซีรีส์ที่ กองอื่นด้วยแล้วก็มีงานของแบบว่าศิลปินเราก็ต้องซ้อมเพลงอันเนี้ยมันจะหนักตรงนี้มากขึ้น
อืม
มันจะเป็นเรื่องยากของเวลาที่แบบหนูต้องซ้อมหรือว่าต้องมาทบทวนบทอะไรแบบนี้มากกว่า
อืม
อืมกับงานในวงการบันเทิงไม่ใช่แค่นักแสดงยังมีการรับบทเป็นแบบศิลปินร้องเพลงอะไร
ใช่ ใช่ค่ะ ศิลปินด้วย
โพสต์
เออด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันยากไหมกับการต้องทำงานหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่
เนี่ยในบันเทิง
จริงๆสำหรับหนูถามว่ายากไหมแต่ยากค่ะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่หนูเลือกแล้วก็หนูทำแล้วหนูมีความสุขหนูเลยแบบว่า
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องแบบว่า ฝึกฝนแล้วก็เราต้องแบบว่าอดทนแล้วก็ให้มันแบบว่าทำให้แบบดีทุกอย่างที่เราได้รับโอกาสมาแบบว่าทำแบบทุกอย่างให้มันแบบดีที่สุด
อืม อืม
ในบริบทของการเป็นนักร้องกับการเป็นนักแสดงมันเสริมกันไหมฮะกับการทำงาน
คือมันจะมีอาทิตย์หนึ่งเหมือนกันค่ะที่แบบเราบินกลับมาไป T-Pop Stage แล้วก็มา
อ่า อ่าอ่าอ่า
พี่วากเสร็จปั๊บถ่ายตอนจบใช่ไหมคะแล้วก็ไปเต้นอีกเต้นแบบเสร็จปั๊บไปถ่ายนมจืดอีกเรื่องนึง
ไปซ้อมเออเออเออ
แล้วตอนนั้นหนูอยู่บนเครื่องบินแล้วหนูแบบ ฉันทำอะไรอยู่เนี่ย
เออมีครับมีการถามตัวเองเหมือนกัน
ยังงงอยู่
ใช่ค่ะงงเป็น feel นั้นเลยแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันสลับบทบาททุกวันเลยค่ะจนตอนหนูก็รู้สึกว่าเออร่างกายเราก็งงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ค่ะแต่ว่าพอไปเรื่อยๆก็รู้สึกเออมันก็สนุกดีค่ะแล้วก็แต่ละบทบาทก็คือมันไม่เหมือนกัน
อืม
อืม
ค่ะแบบเออรู้สึกว่าไม่เหมือนกันเลยเนาะ
ใช่สำหรับหนูหนูก็รู้สึกว่ามันฝึกความรับผิดชอบเหมือน
อืม
อืม
ว่าความผิดชอบ
อืม
มันอยู่ตรงนี้เพราะว่าเราต้องทำงานกับคนอื่นแบบว่าทำงานแบบคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เลยแบบว่าต้องจัดแจงว่าตรงนี้เราต้องอย่างนี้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 ก็เลยทำรู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นในด้านความคิดในการทำงานด้วยในการรับผิดชอบด้วยก็รู้สึกว่า
อ่า อืม
ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ตัวเองได้รับก็เลยรู้สึกว่า
อืม
คิดถูกที่ว่าอยู่ในวงการนี้แล้วก็มีความสุขกับงานที่ทำค่ะ
อืมตอนนี้ชินหรือยังกับการทำ
อืม
จริงๆหนูก็
คือมันเป็นอาชีพที่แบบว่าตื่นมาปุ๊บเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะแบบ
อ่า
อ่า
เลย
ทุกวันคือไม่เหมือนกันเรา
อืม
อืมอืมอืม
ก็ตื่นเต้นดีค่ะรู้สึกตื่นเต้นสนุกค่ะ
<laughs> ท้าทายในแต่ละวันเนาะ
ใช่ถ้าแบบว่า
เหมือน ขึ้น roller coaster
คือสู้ไปวันๆเป็น feel นั้น
สำหรับของหนูแบบว่าก็มีความสุขที่ได้ทำ
อ๋อ ใช่ใช่แล้วก็
อืม
หนูคือจริงๆหนูเรียนด้วยค่ะตอนนี้เหมือนแบบมันสลับไปเรียนอีกด้วย
อืมอืม โอ
ค่ะก็เลย้แบบว่าเป็นงงแต่ว่าสนุกค่ะสนุก
อืม
ใช่ค่ะ
การมีโอกาสได้บินไปเจอแฟนคลับต่างประเทศเป็นไงบ้างสำหรับเราสองคน
โอ้มีความสุขมากค่ะคือ อย่างมีครั้งหนึ่งหนูไปแล้วแฟนคลับเขาเซอร์ไพรส์จริงๆเซอร์ไพรส์ทุกประเทศค่ะเป็น feel แบบว่าร้องเพลงแต่เหมือนมีที่หนึ่งเขาทำคลิปมาให้แบบ
อืม
ประทับใจมากเลยค่ะแล้วหนูดูแล้วหนูก็กลับมาดูที่บ้านอีกรู้สึกแบบเออ
อืม
รู้สึกดีใจแล้วก็จริงๆ appreciate มากค่ะที่มีคนมารักเราแล้วก็ support ที่เป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะรู้สึก อยากเก็บทุก moment ไว้ในใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของหนู
หลังจากนี้จะต้องแบบ
ค่ะ
บินไปหาแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจที่จะได้กลับไปหาแฟนๆอีกครั้งจริงๆที่ผ่านมารู้สึกแบบว่า happy กับทุกประเทศมากเหมือนได้แบบว่าไปประเทศเขาได้ไปเรียนรู้ด้วยแล้วก็ไปรู้วัฒนธรรมอะไรด้วยเพราะว่าแต่ละประเทศที่เราไปเราก็จะได้แบบว่าแสดงของวัฒนธรรมบ้านเขาด้วยก็รู้สึกแบบว่า
เออ เออ
ตื่นเต้นค่ะที่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วก็ได้การตอบรับแฟนๆอบอุ่นมากๆแต่ละประเทศที่ไปคือแฟนๆทุกคนแบบน่ารักแล้วก็
อืม
ต้อนรับอบอุ่นแล้วก็ส่งกลับอย่างอบอุ่นหนูรู้สึกว่า การกลับไปใหม่ครั้งนี้หนูรู้สึกว่า จะแบบว่า พัฒนาตัวเองมากกว่าให้ทุกคนได้แบบได้รับสิ่งใหม่
อืมมันเหมือน ได้รับพลัง อืม
เออเรารู้สึกยังไงเวลาเขาเรียนรู้พยายามเรียนรู้ความเป็นไทยเพื่อจะเข้าถึงตัวพวกเราให้ได้เลยเข้าถึงตัวเราให้ได้
อืม
ๆหนู happy มากๆแบบว่า
อืม
หมายถึง เรียนรู้
แบบว่าเรียนรู้ความเป็นไทย
หมายถึงตัวเขาตัว
ความเป็น
กับ
เขาเรียน
ไทย
เรา
รู้เพื่อจะเข้าถึงเราให้ได้เช่นการพูดภาษา
การพูดไทย
โอ
ไทย้อะไรอย่างเงี้ย
หนูรู้สึกปลื้มมากเลยค่ะแบบว่าเราอะเคยไปสอนเด็กๆที่
อืม
อืม
ไปสอนเด็กๆเต้นที่ต่างประเทศค่ะแล้วเขาอะเขียนจดหมายมาให้เป็นภาษาไทย
เออ
ใช่น่ารักมาก
อันเนี้ยเป็นเรื่องที่หนูแบบ เรื่องมันถึงแบบว่ามีความสุขมากค่ะรู้สึกปลื้มปริ่มรู้สึกว่า ทุกๆคนเขาพยายามที่จะสื่อสารภาษาไทยกับเรา
ใช
อืม
เราก็แบบเฮ้ยคือรักเขา <laughs> เป็น feel นี้
่ ใช่ ตอน แบบว่าแฟนคลับต่างประเทศอะค่ะเขาก็จะส่งจดหมายมาเขาก็พยายามเขียนภาษาไทยอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันทำให้หนูเห็นแบบว่าเอ้ยเห็นแบบความพยายามที่เขาจะพูดสื่อสารกับเราแล้วหนูรู้สึกแบบว่าเวลาอ่านจดหมายรู้สึก happy ได้
ใช่ค่ะใช่
รับกำลังใจที่ดีมากๆอยากจะแบบว่า
ใช่ค่ะ มีกำลังใจ
love you นะถ้ามีโอกาสอยากจะไปหาทุกคนแบบทั่วโลกเลยจริง
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
สุดท้ายฝากหน่อย
ฝากค่ะ
เรื่องของเรา episode EP
อืมสำหรับพี่วาก Special EP นะคะ บอกเลยว่า Oh my god <laughs> บอกเลยว่า Oh my god ครบรสครบรสสุดๆ แล้วก็ถ้าดูแล้วทุกคนจะอึ้งกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะก็
ๆใช่
รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ต้องจับตารอ
ค่ะก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะทั้งพี่ทีมงานตัวนักแสดงเองหรือว่าทีมเบื้องหลังทุกคนนะคะตั้งใจมากๆนะคะก็สามารถรับชมได้ที่อมรินทร์นะคะ 4 ทุ่ม 45หรือว่าดูแบบ uncut นะคะใน WeTV 4 ทุ่ม 45เช่นเดียวกันค่ะยังไงฝากด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ